นานๆนะเต้จะมากับเราสักทีต้องจัดให้หนักเลยดีกว่า
ถึงกันหนักใช่ไหม
ใช
อ่าฮะ
่ แต่เมื่อคืนเนี้ยจากการที่เราได้นั่งคุยกันรอบดึกไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันก็เกิดการปะทะคารมกันระหว่างคุณตาหยีกับลูกชอนมันมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นในทางความคิดเดี๋ยววันนี้เราจะไปพิสูจน์ว่าความขัดแย้งเนี่ยใครถูกใครผิด
ระวังหัวนะฮะ
เอามาเถอะ
พร้อมป้า
เมื่อกี้นะถ้าเกิดโดนหัวพ่อนี่เป็น
Viewfinder มั่นใจไทยเที่ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อครับพ่อ
เที่ยวอีกแล้ว
จริงๆแล้วเราควรจะไปต่อเลยแต่ว่าคนที่เราจะไปรับเนี่ยมันดันว่างแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ต้องวนกลับกรุงเทพมารับเขาอีกคนนั้นก็คือนาเต้นาเต้นาเต้ของเรานี่เองตอนนี้เนี่ยนาเต้เขามีมีเขาเรียกว่าภารกิจใหม่ในชีวิตก็คือเขาไปเป็นผู้ประกาศข่าว
ครับ นาเต้นาเต้เนี่ยอืม ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาว่างของเขาเนี่ยจะเหลือแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
น้อย เอออะไรแบ่ง
และกลัวเมียอีก
เออ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวนาเต้ขึ้นรถมาเนี่ยเรามาเล่นเกมดีกว่า
นะ
เวียนกันถามคำถามนาเต้ที่อยากจะรู้แต่อันดับแรกเราโทรถามเขาก่อนว่าเขารู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเราไปรับเนี่ยเออ
เขาเขา เราจะไปรับอือฮึ
ฮัลโหลลุงลิ
นาเต้อยู่ไหนอะ
อยู่ที่ทำงาน
แล้วจะไปเที่ยวกันปะเนี่ย
ไปดิไปไหน
เมียให้ปะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงอันนั้นนะขออันดับแรกเลย
ก็แล้วเห็นไหมผมบอกแล้วพ่อมันกลัวเมียเนี่ยไอ้เต้เนี่ยให้ไปรับตรงตึกไหนอะ
พี่ลิเข้ามาวนเข้ามาตรงโถงตรงกลางเลยพี่โถงกลาง
โอเค
โอ
ตึกเลย
โอเค้
ครับพี่ได้ลุงลิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเจอกันครับนาเต้
ครับ
มาแล้วครับ
โอ้นาเต้นี่นะช้าเนี่ย
ครับ
รอนานแล้วเนี่ย
ไม่นานไม่นาน
นานแล้วเนี่ย สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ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 
โอ้ โอ้โห
เดี๋ยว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 ลูก
นี่ มามาถึงนี่ต้องแต่งหน้าด้วยเหรอ
อ่าฮะ
โอ้ต้องแต่ง
โอ
อ๋อ้
นิดนึง
เอาขึ้นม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 า
กลัวกลัวไม่เนียน
คุณเต้ห่างหายจากการออกทริปไปนานนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันสักทีหนึ่งให้หายคิดถึงครับ ว่าแต่ที่หายไปนานเนี่ยติดงานหรือว่าภรรยาที่บ้านไม่อนุมัติให้ออกมากันละครับเนี่ย
นานๆนะเต้จะมากับเราสักทีพ่อเราต้องจัดให้หนักเลยดีกว่า
ครับผม
ถึงกันหนักใช่ไหม
ใช
อ่าฮะ
อ๋อ
่ คือทริปนี้เราเป็นคอนเซปต์ที่เราจะไปหาจุดแคมป์ใกล้ๆกับกรุงเทพ
ครับ
อ่าตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วเราก็ไปแถวปากช่อง
ครับ
เราก็วนรถกลับมารับน้าเต้ใหม่เนี่ย
โอ้ด้วยความคิดถึงด้วยความคิดถึงเลยเนี่ยด้วยความคิดถึง
เออ ห่างหายกันไปนานนี่ทริปสุดท้ายที่เราไปด้วยกันนี่เมื่อไหร่นะน้าเต้
ใช่ อ๋อที่ไปบางบงเปียง
ไป ป่าบงเปียงอ่ะ
อ๋อบางเปียงใช่ใช่ใช่
อันนั้น
ใช่
อ่าป่าบงตอนนี้
ใช่ใช่
ใช่
ขี่มอเตอร์ไซค์ต้องใส่ล้อข้างแล้วลูกเอ้ย
เออขี่ไม่เป็นแล้วนะ เอางี้ดีกว่าห่างหายกันไปนานเรามาเล่นเกมสิบคำถามดีกว่าที่เราอยากรู้จากน้าเต้วนไปทีละคนผมและพ่อและชชอน
ครับ
ทำไม
ไล่ถามนาเต้
ทำไมดูน่ากลัววะดูน่ากลัววะ
ครับ
คำถามที่พวกเราอยากรู้และคุณผู้ชมอยากรู้คำถามแรก
ครับ
มึงฉีดวัคซีนหรือยังเนี่ย
ถ้าพิษสุนัขบ้าฉีดแล้วครับ เดี๋ยวก่อน
โควิดนี่มันไม่ฉีดนะเนี่ย
ฉีดแล้ว
โอ้ ยถ้าไม่ได้ฉีดนี่ไล่ลงจากรถเลย
ฉีดแล้วฉีดแล้ว
คือตอนนี้ฉีดวัคซีนกันหมดทุกคนแล้วแล้วเราก็มาเที่ยวกันอย่างปลอดภัยแต่ว่าก็ต้อง
ครับ ครับ
อืม
ระมัดระวังตัวใส่แมสล้างมือต้องสำคัญ
โอ้ยังไงก็ต้องระวัง
ต้อง
ที่สุดอ้าวคำถามต่อไปจากคุณตาหยีครับ
ครับ แล้วเต้มีเมียกี่คนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามข้ามก่อนข้ามข้าม
อ้าวมึงก็ตอบเลยว่ามีคนเดียว
เอามีคนเดียวมีคน
เออพ่อถามผมมีเมียกี่คนเมียคนเดียวดิครับเดียวนะพ่อที่สุดในชีวิตตอบแบบนี้
คนครับ ลูกมีเมียกี่คน
เออ
เอออ้าวชอนมึงต้องถามนะห้ามเงียบ
โอ้
พี่เต้บอกกับ
คนเดียวครับคนเดียว
ไม่ไม่พี่บอกกับแฟนพี่ว่าพี่ไปไหน
โอ้ยบอกมากับ Viewfinder แค่
เชียงราย
โอ้ไม่
ฮะ
นี้เขาก็แบบว่าเอ้ยโอเคไปได้
แต่แฟนพี่เขารู้เขาไม่รู้ใช่ไหมครับว่าพี่ไม่ได้ไปแบบว่าเรานานแล้วอะ
ฮะ
มันเป็นสิบคำถามที่น่ากลัวมากเลยอ่ะอันเนี้ยโอ้ยแกสบายใจแล้วแฟนผมอ่ะ
เออ เออ อ่า อ้าวถามคำถามต่อไป
อืม
นาเต้เนี่ย
ฮะ
ตอนนี้เป็นอาชีพผู้ประกาศข่าวใช่ป่ะแล้วได้ไปเที่ยวไหม
ส่วนใหญ่แล้วจะไปเย็นวันศุกร์กับเย็นวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋
อ่าก็แต่แบบก็
ก็ยัง
อ
มันก็
ได้เที่ยวนะพี่
ใช่
อ้าวเดี๋ยวเราเดินทางไปให้ถึงแคมป์ของเราดีกว่านะครับน่าจะสนุกสนานมากมาย
ครับ
ภารกิจหลักในทริปนี้นะครับคุณภูริตั้งใจจะพาไปเปลี่ยนบรรยากาศตามหาจุดแคมป์ใกล้ๆกรุงเทพซึ่งปลายทางแรกของทริปนี้นะครับอยู่ที่ที่วิลล่าแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับขับรถจากกรุงเทพแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วล่ะครับ
มาถึงแล้ว
โอ้ยังไม่ทันหายเมื่อยเลยลูก
มาพ่อไปลงไปดู
อืม
ที่นี่คือ
ที่นี่คือ
ทีวิลล่าครับผมนี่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 ให้ดูให้ดูนี่ลายแทงนี่ ทีวิลล่าแก่งคอยนี่
อ๋อโอ้นี่ไงพ่อ
นี่นะนะพ่อ
พ่อดูลายแทงก่อน
นี่ลายแทงที่ที่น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 ี่คือเขามาที่นี่
นี่จะจะบนหรือจะล่างดี
โอ้โห
คอน
ครับ
โอ้โหเนี่ยนะฮะ
เทนต์ก็เป็นแบบนี้ที่เนี่ยเนี่ยเราหวังว่าเราจะเจอแบบนี้นี่นี
อ๋อโอ้โ
อื
่
ม
ห
คือที่เนี่ยเด็กวัยรุ่นแบบประมาณแบบเด็กมหาลงมหาลัยอะไรอย่าง
อืม ครับ
อ๋อ
นี้เขาจะปลีกวิเวกหนีจากกรุงเทพมาเพราะมันไม่ไกล
อ่
อื
แล้ว
า
ม
ก็มาเช่าวิลล่าอยู่อะไรอยู่แล้วซอฟเพิ่งเปิดโซนใหม่
อ
ครับ
ซึ่งมันเป็นืโซนแบบแนวแคมป์แคมป์ได้ถ่ายรูป
ม
อ่าฮะ
อื
เข้าไปดูข้างในกัน
ม
โอเค
ไอ้ลายแทงนี่อยู่ข้างในเลยใช่ไหม
ฮะ เนี่ยผมก็จะหาให้นะเต้เนี่ย
เออ
คืออารมณ์เหมือนแนวพูลวิลล่าอ่าแต่เป็นแนวรถบ้านซึ่งก็จะเห็นวิวที่เป็นธรรมชาติเป็นทุ่งหญ้าตรงเนี้ยในรถบ้านเนี่ยก็จะนอนได้หลายคนนะ
ถือว่าเป็นทริปในการ
เออ
survey ทริปท่องเที่ยวให้ครอบครัวได้เลยนะมันใกล้มาก
อ่า จริงอ่ะ ครอบครัว
ครอบครัวไหนอ่ะ
ครอบครัวผมนี่แหละครับ
เขาก็จะมีแบบทำปิ้งยงปิ้งย่างอะไรกันในบ้านในในโซนที่เป็นวิลล่าของเราได้
ก็ไปส่วน
อ๋อ
อันนี้คือวิลล่าวิลล่ารถบ้าน
ตัวดี ครับ
ไปดูในรถบ้านไหมพา survey หน่อย
ไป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 
ที่วิลล่ามีที่พักสไตล์ camper van และวิลล่าสวยๆนะครับให้เราได้มาชาร์จพลังพักผ่อนกับครอบครัวและก๊วนเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวครับที่ไม่ต้องขับรถไกลให้เหนื่อยแล้วได้บรรยากาศเหมือนต่างจังหวัดสุดๆกันเลยละครับ
วันนี้เราก็นั่งชิลตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย
คืออะไร
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปโซนที่เป็นบาร์บีคิวนะครับ เขาจะมีจัดกิจกรรมให้เราได้ปิ้งบาร์บีคงบาร์บีคิวกินกันกับบรรยากาศดี
สุดยอดสุดยอดเลย
คุณเต้มาด้วยทั้งที งานนี้ก็ต้องถ่ายรูปเช็คอินตามลายแทงในโซเชียลกันสักหน่อยนะครับ ว่าแต่จะโพสต์กันแบบไหนกันดีล่ะครับ
เอ้นี่ดู reference ของคนที่มานอนที่นี่ เห็นป่ะ
อืม
เต้ต้องถ่ายรูปแบบนี้แล้วพ่อ
ครับ
เออ
เดี๋ยวพ่อจัดพ่อเป็นพ่อเป็นเอ่อสไตลิสต์ใช่ครับ
รายลิสต์หน่อย
อืมนาเต้นาเต้โอ้
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะหามุมให้มันแบบชัดๆเลย มุมนี้มุมมุมก็ต้องมุมมุมนี้ได้ครับ มุมนี้มุมนี้ได้
เต้ไปนอนโพสต์บนนี้ดีกว่า
อ่า
ถ่ายรูปให้พ่อ
เอาเลยเอาเอาตามสบายเลย
ถ่รูปให้ปะ ขึ้นมาทำขึ้นหักปะเนี่ยไอ้เหี้ย แข็งแรงปะเนี่ย
แข็งลูกแข็งโอ้โหมุมหน้าต้องโดนก่อนเลยลูก
มุมนอนตะแคงกันตะแคงเออโพสเออนี่โดนแดดได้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  พ่อถ่ายรูปถ่ายรูปเออถ่ายรูป
ได้เดี๋ยว
มุมให้หน่อยนะ
นี่ของทำยังไงที่ของใครถ่ายยังไง
อย่างนี้หน่อยอย่างนี้หน่อยเออไม่ไม่มึงเอออย่างนี้
โอ้โห
เออ ขา
ให้
โพสโพสขา
จิกจิกหน่อยจิกหน่อยจิกหน่อยแบบจิก
ตอนนี้คนปิดช่องเปลี่ยนหนีแล้วเนี่ย
โอ้โหนี่แบบว่าขนหน้าอกมึงนี่แบบได้ลงมากเลย บรรยากาศดีไหมนาเต้
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าห่างจากกรุงเทพออกมาจากเหมือนเพิ่งออกจากออฟฟิศมาเมื่อกี้
ใช่ ชั่วโมงนิดๆนี่พ่อดูลูกรักพ่อเดไอ้ลูกชอนน่ะไปอาบน้ำอีกแล้ว
ครับ อ่ะอีกแล้วอีกแล้ว
คนตอนที่คนอื่นเขาเล่นน้องเล่นน้ำกันไม่เอาพอเขาจะกินข้าวเขาจะอะไร
ทำงานกันนี่
ไปอาบน้ำ
หนีไปอาบน้ำ
เออ คือตรงเนี้ยมีโดคาเฟ่เนี่ยเขาก็เป็นบรรยากาศแบบรอบเขาเรียกบ่อน้ำแล้วก็มีทุ่งหญ้า
ครับ
มันก็ดูเป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งนะ
แล้วบอกว่าแก่งคอยนะ ถ้าเกิดมาแถวนี้ทุกคนก็จะนึกไปถึงโรงปูน
ใช่
จะนึกไปถึงแบบภูเขาแบบแห้งๆ หรือว่า
ก็ข้างหลังนี่ก็โรงปูนนะเป็นดูเป็นตึกที่สูงๆนั่นนั่นโรงปูน คือมันเป็นมุมที่แบบเออต้นไม้มันบังพอดี
เออจังหวะมันพอดีนะ
ใช่ก็มันก็เลยดูเออธรรมชาติ เดี๋ยวเราชื่นชมบรรยากาศเย็นๆกันก่อนจริงๆ แล้วมันก็เป็นบรรยากาศเหมือนสวนเหมือนทุ่งทุ่งทุ่งนี่แหละ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะทำบาร์บีคิวกินกันแต่เดี๋ยวรอสุดที่รักของพ่อก่อนตอนนี้แม่ง
โอ้ยคุณภูริครับเป็นยังไงบ้างครับ
สบายไหมฮะหลับสบาย
สบายเลยลูกเมื่อคืนนี้
โอ้โห กลดังข้ามรถบ้านมาเลยพ่อ
ไม่ ข้างๆพ่อนะไม่รู้ใครนอน
เหรอ
อืม
ไอเต้ดิ
อืมนี่ไงคนนี้แหละครับ
โอ้โห
ได้ยินไหมพ่อ
พ่อนึกว่าพ่อนึกว่าเสือจะเข้ามากัดว้าวว้าวว้าว
คือเป็นการพิสูจน์ว่าที่นี่นอนนอนหลับสบายมากๆนะครับคือถึงจะเป็นรถบ้านแต่ว่านอนก็สบายถ้าเผื่อใครที่อยากจะมีประสบการณ์นอนรถบ้านนะ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
ไม่ไกลจากกรุงเทพก็แวะมาได้เลยที่ทีวิลล่าเนี่ยแต่เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อบริเวณใกล้ๆที่ทีวิลล่าเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายเลย
ครับ
ครับ
ไปดูกันดีกว่า
แป๊บแป๊บเออเดี๋ยวไป survey ทางให้ลูกเดี๋ยวลูกมาเที่ยวกัน
ใช่ไปดูกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวหาอะไรสนุกๆทำกัน
ไปครับ
ครับ
ไปครับ โหทางสวยนะเนี่ย
นี่นี่ขี่มอเตอร์ไซค์แจ๋วเลยนะลูกอืม
เออพ่อแต่เมื่อคืนเนี้ยจากการที่เราได้นั่งคุยกันรอบดึกไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันก็เกิดการปะทะคารมกันระหว่างคุณตาหยีกับลูกชอน
<laughs> คือ
มันมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นในทางความคิด
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากเดี๋ยววันนี้เราจะไปพิสูจน์ว่าความขัดแย้งเนี่ยใครถูกใครผิด
อ่า
เรื่องราวมันคืออะไรครับพ่อ
<laughs> คือพ่อจะใช้ไม้ขีดเนี่ยครับลูกปาไปสามครั้ง
ครับ ไม้ขีด
ไม้ขีดการเล็กๆเนี่ยโยนไปปั๊บแล้วพ่อก็เดินไปเก็บตรงนั้นที่ตกแล้วก็โยนไปอีกทีนึงแล้วก็โยนไปทิ้งพ่อโยนได้สามที
อ่า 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 สามครั้ง
แล้วก็ชอนเนี่ยจะมีตะเกียบอันหนึ่ง
ครับ
ซึ่งชอนโยนได้ครั้งเดียว แล้วก็ถามว่าใครจะได้ระยะทางไกลกว่ากัน
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก๋วยเตี๋ยวซื้อตะเกียบก่อน
<laughs> ให้ชอนเขาลงไปเลือกเลยเหรอ
เออ อ่าไป
ให้ชอน
ไปครับพี่เต้พี่
เราเอาตะเกียบมัดกันสักห้าอันนะ <laughs> เอาไว้
อันนี้เข้าท่านะพี่
เอาไว้กอบสอง
อันนี้อันนี้พี่อยู่ฝั่งผมใช่ไหม
เออเออเออ
เนี่ยเราต้องย้อนเขาบ้างพี่ไม่ได้หรอกคนแก่ใจร้าย
เออดูดิ
ใช่ไหม
พ่อแล้วมันจะจริงเหรอพ่อเคยลองเคยลองยัง
โธ่
ฮะ
เดี๋ยวจะสอนเด็กรุ่นใหม่มัน
ลมมันมีผลไหมลมลม
เฮ้ยจะทวนลมจะจะตามลมนี่ได้หมด
มีแต่อย่างนี้ว่ะพี่ชอน
โยนโยนไม่ไปนะ ไม่ไป ใช่
เราหาวิธีโมตะเกียบก่อนป่ะ
ซื้อก่อนแล้วกันเนาะ
ซื้อก่อนนะ ให้เลย
โอ้น่ารักจังเลย
เอาเหรอครับ
โอ้ยขอบคุณมากมากเลยนะครับ
แล้ว พี่มีไม้ขีดไหม ไม้ขีด
ไม่ขีดแล้วไปแช็คได้ปะ
ไหนขอดูสิ
โอ้ลูกอันนี้ลูกนั้นมั่นใจแล้วเหรอ
โอ้โห ตะเกียบไม้ไผ่ธรรมชาติ
เอาจริงๆแล้วผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งพี่เลย
ว่า
ผมว่าจะให้ผมปาไม่ขีดหรือปานี่ผมก็ชนะพ่ออยู่แล้ว
นี่
คือคุณพ่อจะทำอะไรก็เกรงใจกล้ามผมนิดนึง
ตอนนี้เรายังหาไม้ขีดไม่เจอเนี่ยเราก็ต้อง
ผมว่าวัดอะพี่ลี
วัดเหรอ
อ่าวัดเนี่ยมีสิทธิ์
เออวัดอ่ะไปขโมยไม้ขีดวัดแล้วกันทีมงานครับตอนนี้คุณตาหยีแนะนำว่าไม้ขีดเนี่ยที่ที่ควรจะมีก็คือวัด
ค่ะงั้นก็เข้าวัดไปเลยค่ะพี่ไปขอหลวงพ่อค่ะพี่
ครับผมต้องมีขายไม่ขีดเดี๋ยวผมวิ่งไปถามก่อนไหมครับ
มีปะ มีไหม
อ่ะเดี๋ยวผมวิ่งไปถาม
ระวังรถช้อน
พยายามยัง
อ๋อมีแต่ตะเกียบไม้ใช้แล้วทิ้งเหรอครับที่ใช้แล้วเอาไปล้างไม่มีใช่ไหมครับคุณลุง อ๋อครับงั้นขอไม้ขีดครับ
ไอ้ตีไอ้ตีไอ้ตีอย่าทำอย่างนั้น
เฮ้ย
ไอ้ตี ไอ้ตีมานี่ ตีอย่ามาทำอย่างนี้ เอาที่จังหวะชอน
ครับ
ลูกเห็นไม้กวาดได้ไหม ว่าลูกเอาไม้กวาดนะคุยยังไกลกว่าพ่อไหม
โอ้
โอ้โหพ่อ
โห
อ่า
ไม้กวาดเนี่ยเหรอพ่อโอ้โหพ่อไปเฮ้ยไม้กวาดไหนพ่อไหน
อ่า ไม้กวาดอันที่กวาดนั่นที่ค่อยอยู่นะ
ที่ห้อยอยู่อ่ะ ไม่
ไม่ไม่ไกลกว่าหรือไม่
นี่จะลามจากตะเกียบไปไม้กวาดแล้วเนี่ย
อ่า ให้มันใหญ่ขึ้นไงคือกำลังเขาเยอะไงเขาบอกพ่อว่า
อ่าตะเกียบกันตะเกียบก่อนไป
อะไรอะไรเกี่ยวอะไรเกี่ยว
ระหว่างทางครับลูกใช่ไหม
ครับ
ก็จะได้สอนคนรุ่นเก่าไปด้วย
รุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่
ว่าไอ้รุ่นใหม่รุ่นใหม่ไอ้คนอย่างพ่อนี่รู้หมดแล้วไง
อ่า อ่า
แต่อย่างลูกเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าไม้ขีดไฟตาพญานาคเนี่ยทำมาตั้ง
ที่ทำงี้โอ้ทำอ่า
ทำมาตั้งแต่ปีพศอะไรนี่ให้ให้ท่านผู้ชม
ให้ผมทาย
ครับคุณบุริทายมาเลยครับ
ปีสองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อย
อ่า
จอนครับ
พันสี่ห้าศูนย์
สองสี่ห้าศูนย์นาเต้ครับ
อ่า
สองสี่เจ็ดห้าแล้วนะ
สองสี่เจ็ดห้าโอ้โหมีคนใกล้เคียงนะครับผลิตในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
เหรอ โอ้โห โหตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ใช่
มาก่อนประชาธิปไตย
เนี่ยเป็นของที่มันเก่าขนาดนั้นลูกคิดดูแล้วกันแต่มานี่เป็นความรู้ใหม่ใช่ไหมชอน
เออ เออ ใช่ โอ้โหวิวสวยมาก
โอ้โห
ถือว่าเป็นจุดชมวิว unseen มากแล้วก็เป็นเส้นทางขับรถที่ผมว่ามันว้าวนะ
ครับ
ไม่คิดเลยว่าสระบุรีที่ใกล้กรุงเทพมากๆเนี่ยจะมีถนนที่มันสวยมากคือจากแก่งคอยมาที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเนี่ยจุดที่เรามาจากทีวิลล่าเนี่ยสวยตลอดทางเลยนะ
อืม อืม ใช่
เหมือนอยู่ภาคเหนือเลยอะแนะนำเลยนะครับว่าขับมาเนี่ยไม่ต้องขึ้นไปบนสันเขื่อนก็ได้นะมาอ้อมถนนที่เขาทำไว้ตรงเนี้ย
อืม อืม
โอ้โหมันเหมือนเมืองนอกเลยอะเอาละถึงเวลาที่เราจะมาชำระความแค้นกันแล้ว
อ๋อ challenge challenge
challenge ของเราตะเกียบของคุณชร
อ่า
นะไม้ขีดตาพญานาคของตาหยีกติกาคือยังไงครับ
อ่า
ตาหยีจะปาไม้ขีด
สามครั้งครับ
อันนี้สามครั้ง
เริ่มจากจุดเริ่มเดี๋ยวเราทำจุดสตาร์ทครับแต่พ่อต้องขอกรรมการที่เป็นกลางนะครับ
อ่า ผมเป็นกรรมการให้ คุณจะยังไงชอนจะปาตามลมจะปาสวนลมอะไรยังไง
วัดกระแสลม กระแสลมมาจากด้านนี้
ไปทางนี้ครับ
ไป
นี่
ทางนี้เหรอครับ
ทางนี้ มาร์คอยู่เริ่มต้นนะฮะจากเสานี้นะครับทุกคนต้องมายืนตรงนี้
ครับ ครับ ป่ายิงชุ่มครับคุณชอน
โอเค
ใครแพ้ต้องเริ่มก่อนครับ
อ่า
ยันยีเยาปากกระเป๋ายิงชุบ
เอ้ย
อ่า
ยันยีเยาปากกระเป๋ายิงชุบอ่าพ่อ
อ่า
อ้าว
แพ้
พ่ออ่าพ่อ
แพ้เริ่ม
ชิป
เริ่มก่อน
ชิปเป่ง
นี่นี่คุณจะเอาไม้ขีดแท่งเดียวใช่ไหมฮะหรือไงฮะตาหยี
แท่งเดียวครับแท่งเดียวเลยครับแล้วพ่อก็เดินไปเก็บแล้วก็ปาต่อไปเดี๋ยวถ้ากรรมการช่วยดูด้วยนะครับ
แท่งเดียว อ่า สามทีนะ
ได้ครับได้ครับ
สามทีนะครับ
สามทีนะ
ดูนะครับ
อ่าเดี๋ยวดูสิ
อันอันอันแรกเลยนะครับไปเลยไม่ต้องมีการเทส
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวนะผมนับนะ
หนึ่ง โอ้โห
ผมนับผมไปรับนะครับ
หนึ่ง
โอ้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม mark ให้
มาเลย ครับ
mark mark จุดแรกก่อนจุดแรกก่อน
ตรงนี้
ให้ mark ให้โอ้โ
อ่านี่
อ่า mark mark mark
ห
ผมหยิบนะครับผมหยิบ
เหมือนลูกกอล์ฟ
ผมหยิบนะครับผมหยิบนะครับ
ครับ
ผมไม่ได้ล้ำเส้นนะครับ
ปึ๊บ โอ้โห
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 เอามาครับมาจุดครับมาจุดครับเพิ่มผมก็จะหยิบมาอีกทีนึงนะครับ
เฮ้ย มาร์ค ฮะ โอ้
โอ้โห
จะจะถึงป้ายเลี้ยวโค้งอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยคุณอย่าเพิ่งปาดิ
พี่ชอน
เออ
พี่ชอน
จอย
โอ้โห
โอ้
ลูกอ่ะช้อน มัดรวมมาเลยลูก
ไหนไหนไหนมึงบอกว่ามึงแข็งแรงกว่าเขาอะไรของเขา อ่ะมึงมัดรวมสองสองอันเลยกูดูละ
เฮ้ยเอาตกติกาเดิมก่อนดิเว้ยช้อน เฮ้ย อะไรแค่นี้ปอดแหงเหรอ
ก้อนหินยักษ์เลือกก้อนหินยักษ์เลือก
ช้อนอะไรวะลูก
ครับ
ไหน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  test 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 กูว่าถึงนะกูว่าถึงนะ
เออ
เดี๋ยวนะตะยีรอก่อนรอก่อนชนพยายามจะมัดตะเกียบสองแท่ง
เบื่อเว้ย เบื่อคนหนุ่มลีลา
มึงต้องคว้างตรงๆมึงต้องคว้างตรงๆมึงต้องตรงๆมันจะไม่มึงกินลมไม่ได้
เหนียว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  ถ้าเอาให้มันเบี่ยงหมุนหรือว่าให้แบบ ตรง แต่ตอนนี้หินมันอยู่ปลายไง
มึงปาอย่างนี้ไงอ๋อเออไม่ได้เออ
งั้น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 ต้องเอาโมเมนตัมหินเอาไว้ไว้สักฝั่งหนึ่ง
อยาก อยากเห็นหน้าพ่อแบบเอออะ
เอา
โมเมนตัมหินไว้สักฝั่งหนึ่งมันจะได้
มึงลองดูดิอ่ะมึงลองดูช้อนมึงลองซ้อมมึงลองซ้อมคว้างดูก่อนอ่ะมึง
เฮ้ยไม่มีซ้อมดิของพ่อยังไม่ซ้อมเลย
มึงลองซ้อม มึง มึงมึงมึง เออ
เอาโมวิ่ง
อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะเท้าห้ามเกินตรงเนี้ย
พี่เบน
เอาอ่ะ
ช่วยช่วยจับภาพด้วยนะครับช่วยจับภาพด้วยครับไอ้ตีมันจะคว้างแล้วครับ
เออ เออ
ช้อนคว้างให้โดนหัวพ่อ
เฮ้ ย
ไม่
เฮ้ย
ไม่ได้ออกนอกทางออกนอกทาง
อะไรนะ
ออกนอกมันก็ยังแพ้อยู่ดี
ไหน
นู่นอยู่ในพุ่มไม้
เอาใหม่ให้มันเอาใหม่เวลาให้มันปาไปทางนี้มันจะได้ลงถนน
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ ก็ยังแพ้ผมอยู่ดี
เดี๋ยวดิเอาใหม่ดิให้ให้มันปาบนถนนเนี่ย
พ่อตกใจละพ่อเริ่มพ่อเริ่มไม่มั่นใจแล้วโอ้โหทำไมชอนมันแรง
เนี่ยมันเอาหินถ่วงอีกกรรมการขอความขอความเป็นธรรมด้วยนะครับคือโลกเรามันต้องมีความยุติธรรมนะครับ
ครับ โอเคครับผมกำลังจับตาดูอยู่ครับ
เอาเอาลบ
เฮ้ย วิ่งด้วยเหรอไม่แฟร์นี่หว่า
งั้นเดี๋ยวผมยืนอยู่กับที่ผมใช้แรงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ระวังหัวนะฮะ
อ่ามาเถอะปาให้ปาให้โดนพ่อกรรมการครับช่วยดูด้วยครับอย่าให้เลยนะครับ
พร้อมป้า
ท่านผู้ชมครับมันมันเอามันเอาหินถ่วงครับท่านผู้ชมครับดูความขี้โกงดูความขี้โกงของมันเนี่ยนี่ขนาดเอาหินถ่วงนะครับมันมาได้แค่ตรงนี้ครับคิดดูแล้วกันท่านผู้ชมครับ
เออ
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะอ่ะลองแบบแฟร์ๆเลยอ่ะไปลองปาเอานี้เอาแบบ
โอ้โห
โอ้โห
จริงๆแบบ เอาแบบจริงๆแบบไม่โกงแล้ว
โอ้โหพี่หน้ามันถึงบอกว่าระวังหัว
ก็ระวังหัวนะครับ
มันเอาหินใส่นี่เอง
ลองดูกันว่าถ้าใช้ตะเกียบสองอันมัดด้วยหนังกระติกจะไปไกลเกินกว่าอันแรกไหมแต่เต้ยืนอันนี้แรกอ่ะผมยืนจุดสองอ่านี่ใช้หนังยางสองเส้น
อ่า นี่นี่นี่อันนี้จุดแรก
อ่า
อ่ะลองดูอ่ะเต้เต้ยืนประจำตำแหน่ง
อ่ะนี่จุดสองนะ
อ่ะพ่อยืนประจำตำแหน่งของพ่อ
โอ้โห
มาแรงยังไงก็ไม่แซงครั้งที่สองของการปาไม้ขีดสรุปนะครับว่าการแข่งขันปาไม้ขีดสามครั้งกับปาตะเกียบหนึ่งครั้งตะเกียบแพ้ยับเยิน พ่อรู้ได้ไงเพราะพ่อเคยเล่นแล้วเหรอ
มันเป็นประสบการณ์ครับลูกครับ แต่ตะกี้นะไอ้ดอกแรกเนี่ยนะถ้าเกิดโดนหัวพ่อนี่เป็นเรื่อง
มีหินไปด้วย
มันเอาหินใส่เข้ามาก้อนเบ้อเร่อเลย
เป็นความคิดใครก็ไม่รู้นะ
ไป ไปเที่ยวกันต่อดีกว่า
โอเค
จุดสุดท้ายของเรานะครับนอกเหนือจากจุดที่เรามาเซอร์ไพรส์กันตรงนี้แล้วเนี่ยเขามีชื่อว่าวังก้านเหลืองตรงนั้น
ครับ
อืม
ก็เป็นน้ำสวยๆใสๆอยู่ที่ใกล้เคียงกับที่นี่ก็คือลพบุรีติดๆกัน
ครับ
อืม
ครับ
ไป
ออกจากอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับเราขับรถมุ่งหน้าไปตามหาจุดแวะเช็คอินริมน้ำตกที่จังหวัดลพบุรีกันต่อครับจะเป็นยังไงตามไปเที่ยวพร้อมๆกันครับ
คือระบบของรถคันนี้มันดีมากๆเลยคือเมื่อเราจะแซงออกนอกเลนเนี่ยแล้วมันมีรถที่มันอยู่เลนขวาที่เรากำลังจะแซงออกไปเนี่ย มีรถมาเนี่ยเขาจะเตือนเรา
อืม อ๋
ครับ
ตุ๊ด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 แล้วถ้าเราเนี่ยยังอยู่นอกเลนนั่นอีกเขาจะดึงเรากลับมา
อ
ซึ่งเทคโนโลยีอัจฉริยะอันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Intelligent Blind Spot Intervention หรือ ไอ บี เอส ไอ เทคโนโลยีที่ป้องกันการชนจากจุดอับสายตาอัจฉริยะ และนี่ก็เป็นเพียงหนึ่งในเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศา Safety Shield จากนิสสันนาวาร่าใหม่นั่นเองครับ เพราะการขับขี่ปลอดภัยเนี่ยนะครับต้องมาจากผู้ขับขี่และเทคโนโลยีที่มากับรถ ก็เป็นตัวช่วยที่ให้ได้ขับขี่ปลอดภัย ซึ่งนิสสันนาวาร่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ คันนี้มีเทคโนโลยี สามร้อยหกสิบ องศา Safety Shield ช่วยเรื่องความปลอดภัยรอบคัน โอ้ยมั่นใจมากขึ้นครับ มันก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะ
อันนี้จากไหนเนี่ยพี่
อันนี้คือจาก
บังแอร์
บังเกอร์เบอร์เกอร์ถ้าใครมีอาหารแคมป์ดีๆจะให้เรารีวิวให้เนี่ย
ครับ
ที่ปรุงสุกมาแล้ว
อืม
แล้วเราก็แค่เอามาปิ้งเอามาย่างเอามา
อืม
grill อย่างเดียวเนี่ยดูดิ เขาเตรียมแม้กระทั่งซอสทุกอย่างที่จะราดเบอร์เกอร์มาให้ครับพ่อ
พร้อม
ครับ
มีแม้กระทั่งหอมผัดมาให้เราก็ราดไปบนเบอร์เกอร์เลยกับซอสก็ราดไปเลยถูกไหมพ่อมัน
หอมหอมครับ ครับ ครับ ครับ
อ๋อ
ก็จะง่ายคือสั่งเขาปุ๊บมาทุกอย่างพร้อม
ขนมปังมาพร้อม
อืมสะดวก
แล้วก็มีให้เลือก ตั้งแต่เนื้อเนื้อนี่เขาบอกว่าเป็นเนื้ออันนี้เป็นเนื้อไทยแองกัสไดเอทบ่มแห้งพ่อ
อืม โอ้โอ้โหเลยครับ
คือพ่อไม่ต้องทำอะไรแล้ว
โอ้โหอันนี้ถือว่าสะดวกมากเลยครับ
แล้วก็ bun เขาพ่อพ่อลองเอา bun เขาออกมาดู
โอ้โหนี่ดูแล้วจากบันนี่ก็โอเคเลยครับนี่
ใช่เขาบอกว่าเป็น bun ที่เขาทำเอง
บรรยากาศริมน้ำตกวังก้านเหลืองนะครับก็จะชิลๆร่มรื่นใต้เงาไม้สามารถตั้งแคมป์ได้หรือจะมาแบบ day trip ปิกนิกเหมือนเราชาวแก๊งก็ได้เช่นเดียวกันครับ
เอาล่ะก็ อี พี นี้ก็รีวิวสถานที่เที่ยวใกล้ๆกรุงเทพนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวิลล่านะ
ครับ
แล้วก็มาถนนที่สวยมากเลยวันนี้คือว้าวที่สุดคือถนนตรงนั้นนะ
อืม
ครับแถว
ใช่
เพราะรู้สึกว่ามัน
เขื่อน
เกินคาด
แถวเขื่อนกับแถวอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเกินคาด
ครับ
จริง
ถนนสายถนนสายนั้นน่ะชอนเขาต้องจำไปชั่วชีวิตเลยเลย
มันเกินคาด ครับพ่อ
เพราะว่าที่คือมัน
ถนนถนนตะเกียบเหรอพ่อ
ถนนตะเกียบถนนถนนตะเกียบกับไม้ขีดเนี่ย ชอนเขาจะจำไปชั่วชีวิต
อ่า
ไม่ไม่ไม่ผมจะบอกว่าเป็นที่ที่ผมทำให้คนมีอายุสบายใจ ได้ทำได้ทำให้คนมีอายุเนี่ยรุ่นพ่อเนี่ยมีความสุขเล็กๆ
แต่ผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยสบายใจเลยตอนที่หินมันลอยไปแล้วลง
ไม่
ใกล้ใกล้
ข้างๆหัวพ่อ
โอ้โห มันไต่ไง
แล้วรอบรอบแรกรอบแรกคิดว่าเป็นหินไหมไม่เห็นไม่คิดใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
มันมันมันไก่งั้นพ่อมันไก่ให้แซงพ่อแล้วตกข้างทางไปเลยแล้วมันกะว่ามันกะว่าให้ตกพื้นปุ๊บหินกระเด็นออกแล้วมันจะไปเก็บก็จะเหลือแต่
อ๋อหินกระจาย โอ้ ไม่ตะเกียบ
ตะเกียบ
ต่อนะ
อีพี หน้าที่ต่อจากวันนี้เราจะไปจุดกางเต็นท์ที่ฮอตฮิตที่สุดในย่านนี้นั่นก็คือไร่ฝนเทียม
ฮะ อืม
ก็ติดตามมาได้ใน อี พี หน้านะแต่ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่าเพราะเราไปวันเสาร์ อี พี นี้ก็ต้องขอบคุณเต็นท์เอเวอเรสต์นะฮะเต็นท์ติดหลังคานะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทีวิลล่าครับที่แก่งคอยนะครับอ่ะพบกัน อี พี หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง